โอ้ยทักทายด้วยขอ ใบหน้าไว้วางปลายเท้าหน่อย มาร์กี้นี่ทักทายเบียร์ไทยเล่นของสูงเลย มาร์กี้ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ มาดูครับเดิมพัน 6,000 เอ้ย 12,000ครับข้างละ 6,000 บาท ไม่พูดพร่ำทำเพลงชกกันใน5 ยกมวยคู่นี้ครับ ดูทำได้ทำเลยครับ สูงกว่านี่ก็เป็น เบียร์ไทยครับ แต่ดูช่วงชกแล้วไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน มาร์กี้ครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบโอ้ยางจะแตกหรือไม่ครับ โอ้อะไรแวบๆครับ เห็นอะไรแวบๆอ้าวแล้วครับไม่ให้ไปข้างเดียวแล้วเบียร์ไทยมาร์กี้เห็นแล้วอีกทีครับโอ้ทนไม่ได้จริงๆบริเวณ นะครับยางแตกเลยครับโอ้โหครับ ไหวไหมลูกไม่ไหวแล้ว